สวัสดีครับ พบกับต้นสุพรรณ Channel นะครับ วันนี้นะครับจะพามาพบกับพระหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเก้าชั้นนะครับ เป็นงานวัดจัดสร้างนะครับผมอันนี้เป็นงานของวัดโพธิ์ศรีสะอาดหรือว่า วัดแกเปะนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นพระของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ เป็นพระครูสุชาญนะครับ หรือว่าหลวงพ่อถนอมนะครับ ได้มีการสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้ไปเชิญหรือว่าไปนิมนต์นะครับ หลวงปู่มหาศิลามาร่วมปลุกเสก แล้วก็งานที่วัดนะครับปลุกเสกวันที่หก นะครับ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกจิอาจารย์หลายท่านมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับผมแล้วก็หลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็ พระอาจารย์สุริยันนะโอ้วัดป่าวังน้ำเย็นต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ไม่ธรรมดาแล้วก็ ที่ดีด้วยเลยคือเป็นงานวัดจัดสร้างนั่นเองนะครับทีนี้ผมก็ได้มาหลายรุ่นนะครับจองมาหลายรุ่นด้วยกัน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า ได้เป็นเนื้ออะไรบ้างเรามาลุ้นกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ แกะเลยนี่ แกะกันสนุกๆนะครับ มาช่วยกันลุ้นนะครับว่าเป็น เนื้ออะไรบ้างนะครับ ก็รุ่นแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก็มาลุ้นกันเลย นะครับรุ่นหนุนดวงนะครับหนึ่งสองสามไป โอ้โห ปั๊บโอ้โหเป็นสมเด็จนะครับ เจ็ดชั้นโอ้แตก ขออนุญาตนะครับ แตก โอ้โห ซีดเลย ไหนขอดูหน่อยว่าเป็น รุ่นอะไรนะครับ สมเด็จเก้าชั้นเนื้อแตกลายงาฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกหลำปั๊มหมึกแดงโอ้โห ซีดครับซีด แตกลายงาสวยด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหแตกลายงาสวยด้วยนะครับ แต่ว่า แตก ซีด โอ้โหแต่ก็ดีครับเอาไว้ดูมวลสารจริงๆทางผู้จัดสร้างนะครับ แจ้งไว้ว่าสามารถเคลมได้เนาะ ถ้าเคลมก็เดี๋ยวเราส่งเคลมแล้วกันนะครับผมว่าน่าจะเคลมแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ กล่องต่อไปขอให้ไม่แตก จะได้ไม่ต้องเคลมนะครับ อ่ะมาดูกัน เปิดออกมาเจอสีแดงก่อนหนึ่งที เปิดมาโอ้แตกลายงาอีกแล้ว แต่อันนี้เป็นตะกรุด ตะกรุดอะไรตะกรุดทองแดงนะครับ โอ้เจอแตกลายงานะครับ ตะกรุดทองแดงนะครับ แล้วก็มีเลขโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับ เก้าสาม งานตุนะนะครับ หลังเป็น ยันแดง วัดโพธิ์ศรีสะอาด นี่ก็เป็นวัดวัดเดิมนะครับ ที่หลวงปู่มหาศิลาอยู่ แล้วก็ก่อนที่จะย้ายไปวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ อันนี้หนึ่งแปดห้าหกนะครับ อ่ะ มาอันอีกรุ่นหนึ่ง จะเป็นเนื้ออะไร แล้วจะแตกไหม ต้องมาลุ้นกัน โอ้โห โอกาสแตกสูงมากเลยนะครับ เสียวจริงๆ หวังว่าจะไม่แตกนะครับ ขี้เกียจ หรือถ้าแตกก็แตกมาเลยนะครับ ส่งเคมทีเดียว ไป หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอ้โห แตกลายงา ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ นะครับ หลังปั๊ม โอ้แต่แตกครับ สามกษัตริย์ก็มีทองเงินแล้วก็ทองแดงนะครับ โอ้แต่เสียดาย สองแปดสองนะครับ แตก อันตรายมากเลยนะครับ พระเนื้อผง อืม แตก โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ แต่ว่า เอ่อ องค์ไหนที่แตกก็เดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ตามเคลมเนาะ ก็น่าจะได้ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวมีการส่งเคลมไปกับผู้สร้างแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้นสุพรรณต้องลาไปก่อนนะครับ มาแกะให้ดูเท่านี้ มาแนะนำกันเท่านี้นะครับ แล้วก็มาแกะให้ดูกันสดๆเลย ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับต้นสุพรรณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้นสุพรรณต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ